ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยที่เราเข้าใจกันง่ายๆก็คือรองผู้อำนวยการโรงเรียน ในการสรรหาในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบนี้ เริ่มต้นแบบนี้ครับ ประการที่หนึ่งเรามาดูก่อนครับว่า คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยท่านจะต้อง มีคุณสมบัติมีสิทธิ์ สอบเนี่ยท่านจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร เริ่มต้นแบบนี้ครับ หนึ่งครับในเรื่องของวุฒิการศึกษา ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาเนี่ย ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งบอกเอาไว้ว่าในเรื่องของคุณวุฒิการศึกษาจะต้อง มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าในระดับปริญญาตรี ทางด้านการศึกษา ในสาขา ศึกษาศาสตร์ นี่คือเป็นเป็นคุณสมบัติประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองครับ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่ง ครู มาแล้ว ไม่น้อยกว่าสี่ปี เป็นครูนะโดยที่ไม่มีเงื่อนไขว่าเป็นครู อย่างไรแต่บอกว่าเป็นครูมาแล้วไม่น้อยกว่าสี่ปี สำหรับคนที่มีวุฒิปริญญาตรี หรือท่านมีวุฒิการศึกษาในระดับ ปริญญาโทเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าปริญญาโทขึ้นไป ก็เอาแค่สองปีก็พอ นะงั้นท่านที่มี วุฒิการศึกษาในระดับปริญญาโทท่านดำรงตำแหน่งเป็นครูสองปีท่านสอบเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ครับ หรือท่านดำรงตำแหน่งเป็นศึกษานิเทศ ถ้าไม่ใช่ครูไม่ใช่ศึกษานิเทศ ท่านอยู่ในสำนักงานอยู่ในกองการศึกษา ท่านก็สามารถที่จะเข้ารับการสรรหาได้ครับ ถ้าหากว่าท่านอยู่ในตำแหน่งของ หัวหน้าฝ่าย แล้วก็ครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ในกองการศึกษา แล้วก็มี ใบประกอบ วิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ก็จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหา ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบนี้ วิธีแบบนี้ครับ การสอบเนี่ย ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาจะใช้วิธีการสรรหาที่เราเรียกว่า สอบ คัดเลือก การสอบคัดเลือกใน รอบนี้นะครับ จะมีข้อสอบที่เป็นรูปแบบของข้อสอบแบบปรนัย ทั้งหมดเลย ก็คือ ที่บอกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านะครับเขามีข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบ ปรนัย เจ็ดสิบคะแนนนะครับแล้วก็มี ข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบ แบบ อัตนัยคือเป็นข้อเขียนเนี่ย ที่เป็นข้อเขียนตอบเนี่ยอีกสามสิบคะแนน แต่ในการสอบในรอบนี้นะครับ ข้อสอบจะเป็น ข้อสอบที่เรียกว่า เป็นแบบปรนัยคือเป็นตัวเลือก เป็นช้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ้ยเอาแค่สี่ก็พอหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ รูปแบบข้อสอบก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งร้อยคะแนนก็คาดว่ามีหนึ่ง หนึ่งร้อยข้อนั่นแหละ แล้วก็สอบออกอะไรบ้างหลักสูตรในการสรรหานะครับ หลักสูตรในการสรรหา พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาดูตามประกาศตรงนี้ นี่คือ หลักสูตรในการสรรหาการดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สถานศึกษาหรือว่าในตำแหน่งผอ.รองผอ.โรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียน การสอบข้อเขียนแบบปรนัย มีเนื้อหาวิชาหนึ่ง ท่านต้องรู้เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ท่านโน้ตตามได้นะครับ ท่านต้องรู้เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของการ เลือกนายก กระบวนการขั้นตอนในการเลือกนายก นายกรักษาการ ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็ ใน เรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ฉบับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็มีแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ในเรื่องนี้นะครับ หลายท่าน จริงๆแล้วในการทำงานในแต่ละวันเนี่ย เราไม่ได้หยิบยกเอา พระราชบัญญัติวิธีการปฏิบัติราชการทางการปกครองมาใช้ในการปฏิบัติงานทุกวันหรอก เมื่อไหร่ที่มีเหตุมีผลมีความจำเป็นนั่นแหละเราจึงหยิบยกเอาเรื่องนี้ ขึ้นมาใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการของเรา แต่ว่าเราอยู่ในสภาวะปกติก็ก็ไม่ได้หยิบมาใช้กันนะก็ก็เป็นเรื่องปกติไป แต่ที่แน่ๆนะคือเราต้องใช้เป็นความรู้ในการสอบ เป็นเรื่องที่เข้าใจค่อนข้างยากครับเขาว่าเขาเขียนกฎหมายเนี่ยเขาใช้ภาษากฎหมายในการเขียน ภาษากฎหมายก็จะมีคำที่เป็นคำที่เขามีคนที่เขาเขียนกฎหมายเขามีความความชำนิชำนาญความเชี่ยวชาญในเรื่องของ การ ตรากฎหมายในเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองเขาก็มีความชำนาญ ประการที่สี่ครับพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประการที่ห้า ในเรื่องของพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารงานบุคคลของท้องถิ่น ประการที่หกครับกฎหมายเกี่ยวกับการจัดตั้งและก็การบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประการที่เจ็ดกฎหมายเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองและที่แก้ไขเพิ่มเติม ประการที่แปดครับ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการของกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษาปีสี่สิบหก พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ท่านจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ ปี สี่สิบห้า ท่านจะมีความรู้เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ท่านจะต้องมีความรู้ที่เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็มีความรู้ที่เกี่ยวกับแผนการศึกษาแห่งชาติ มีเพื่อนที่สอบถามเข้ามาในช่องแชทนะครับว่ามีความชัดเจนเรื่องกำหนดการสอบ สายบริหารหรือยัง ยังไม่มีประกาศนะครับ ถ้าถามหาความชัดเจนมาถึงถามหาประกาศในประกาศยังไม่ได้ประกาศแต่ว่ามีการคาดการณ์ล่วงหน้ามีไทม์ไลน์ล่วงหน้าพี่พุทธก็แชร์ในในในกลุ่มไลน์ให้แล้วนะครับว่าเรา มีไทม์ไลน์ เอาไว้ว่าน่าจะมีการสรรหาเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็วันสอบเนี่ย ก็ ก็มีมีไทม์ไลน์ที่ที่ที่เป็นน่าจะเป็นวันสอบ คนที่อยู่ในกลุ่มไลน์พี่พุทธก็แชร์ให้แล้วนะครับถ้าเห็นว่าในในการสอบเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่นานแต่ว่าเป็นไปตามกระบวนการเป็นไปตามไทม์ไลน์เนี่ยแต่ว่า ถ้าถามว่า ในการสอบในรอบนี้เนี่ย คือเรามีประสบการณ์ในการ สรรหา ในการจัดสอบอย่างเช่นการสอบแข่งขันของท้องถิ่นเนี่ยถามว่าในแต่ละครั้งเขาก็บอกถึงความชัดเจนนั่นแหละแต่มันก็มีปัจจัยที่ทำให้การ การสรรหาเนี่ยหรือการสอบเนี่ยมันมันเลื่อนออกไป แต่ในรอบนี้นะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยจะอธิบายให้แล้วว่า ในการสรรหาจำนวนตำแหน่งอัตราจำนวนผู้ที่คาดว่าจะสมัคร วันที่ประกาศแล้วก็วันสอบเนี่ยก็มีมีเป็นตุ๊กตาให้นะครับแต่ว่าถามว่าความชัดเจนเนี่ยมันจะชัดเจนก็เมื่อเมื่อเขามีประกาศเป็นทางการณวันนี้ยังไม่มีประกาศเป็นทางการแต่ก็มีตุ๊กตามีไทม์ไลน์ที่แชร์กันให้เห็นว่า ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามแผน ในการสรรหาเนี่ยก็จะเป็นวันเวลาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ แชร์บอกในในกลุ่มไลน์ไปแล้วนะครับก็ติดตามได้ในในกลุ่มไลน์ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยท่านไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบรองผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยกันเนี่ยนะครับ ท่าน สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับนี่ก็กลุ่มไลน์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มไลน์เฉพาะผู้ที่จะสอบในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับเพื่อที่จะติดตาม ความคืบหน้า ในเรื่องของการสอบแล้วก็การติดตาม ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปติดตาม ข้อมูลใหม่ๆในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับแล้วท่านสามารถที่จะพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ตามตำแหน่งระดับสังกัดที่ท่านสอบเนี่ยท่านก็ไปดูใน playlist นะครับว่าท่านก็ไปเลือกตามตามตำแหน่งที่ท่านจะสมัครสอบได้เลยคือกดเข้าไปในช่องแล้วก็กดเข้าไปใน playlist แล้วก็ท่านจะสอบในตำแหน่งไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของอะไรสมรรถนะการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ สมรรถนะในแต่ละตัวเนี่ยท่านก็เข้าไป ดูในในช่อง playlist ได้นะครับเราไปถึงท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งในรอบนี้เนี่ยจะใช้คำว่าสอบคัดเลือกนะข้อสอบเป็นแบบปรนัยหนึ่งร้อยข้อก็เข้าไปดูใน playlist กับที่มันมีคำว่า ผู้บริหารสถานศึกษาในในในช่องนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ